วันนี้เราก็จะพามาดูวิธีการ เพาะชิ้นหัวบอนสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นดินที่เรา เป็นใบก้ามปูหมักธรรมชาตินะคะ นี่มีส่วนผสมของดินหนึ่งส่วนใบก้ามปูสองส่วนนะคะ นี่นะ ตัวนี้ผสมแล้วพร้อมใช้ ดินตัวนี้ใช้ปลูก บอนสีที่เราอนุบาลไว้ หรือว่าต้นหน่อหรือว่าต้นจอม หรือว่าเปลี่ยนกระถางใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะพามาดูว่าวันนี้ใช้อีกอย่างหนึ่งได้ก็คือเพาะชิ้นหัวนะ เราก็จะใช้ดินตัวนี้นะคะ วันนี้เราจะเพาะใส่ตะกร้า อันนี้เป็นตะกร้าที่เราเหลือใช้นะ ก็คือบ้านใครมีก็เอามาใช้ได้เลย แล้วก็จะเอาดินใส่ไปก่อนนะคะ ตะกร้ารูเล็กๆนะคะ พอดินใส่แล้วก็ เกลี่ยให้เสมอกันนะ เกลี่ยให้เสมอกันเลยนะคะ ถ้ามีเศษ กิ่งไม้ก็เอาออกนะคะ พอเราใส่เสมอกันแล้วนะคะ แล้วก็จะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นชิ้นหัวบอนสีที่เราผ่าแล้วก็ล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็เอามาผึ่งไว้ให้หมาดๆนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตัวนี้เราก็ ตัวนี้คือชิ้นชิ้นผ่าหัวบอนสีที่มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์ค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะ นี่นะคะ ศิลานักปราชญ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นผ่าหัวบอนนะ นี่นะคะ อันนี้เราเตรียมดินไว้แบบนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ก็ ประมาณสักความหนาก็ประมาณสัก นิ้วครึ่งนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็จะเอาชิ้นบอนสีเนี่ยนะคะ นี่นะ ชิ้นที่เราผ่า พอดีว่าหัวเขาใหญ่นะคะ เราก็จะผ่าชิ้นประมาณนี้เลยนะ ถ้าหัวเล็กก็จะชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ ตัวนี้กำลังชิ้นพอดีนะ เราจะไม่ได้เรียงนะ เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ แล้วก็จะโรย โรยลงไปแบบนี้ อันนี้คือตากจนหมาดแล้วนะ หมาดแล้วก็คือ เนี่ย ตรง ตรงรังที่เราใช้รองคือไม่มีเปียกแล้วนะคะ ก็คือหมาดแล้ว ตรงชิ้นบอนของเราก็หมาดดีแล้วนะคะ ไม่มีความเปียกแล้วนะ แต่ชิ้นบอนไม่ได้แห้งนะ เอาแค่หมาดนะคะ แล้วก็จะใส่โรยลงไปอย่างนี้นะคะ ศิลานักปราชญ์เป็นบอนที่งอกง่ายนะ เพาะด้วยวิธีนี้ได้นะคะ ศิลานักปราชญ์เป็นบอนด่างนะ แต่เป็นบอนที่เพาะง่าย งอกง่ายนะคะ นี่นะ แล้วก็ใส่ประมาณนี้นะคะ โรยให้ทั่วๆนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย นี่นะ อันนี้เป็นตะกร้านะ ตะกร้าก็ใหญ่นะคะ นี่นะ แล้วก็จะโรยทั่วๆแบบนี้ไม่ให้ชิ้นเขาทับกันนะคะ อันไหนทับก็แยกออก จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาดินมาโรยค่ะ นี่นะคะ นี่นะ ดิน ดินตัวเดิมเลยนะคะ โรยลงไปค่ะ ให้เขาปิดหัวบอนนะ โรยลงไปให้ทั่วเลยนะคะ ตัวนี้เราจะมาแนะนำวิธีสำหรับคนไหนที่ไม่มีวัสดุเพาะนะ ก็ไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อนะคะ เพราะว่าบางทีก็ไม่ได้ทำบ่อย เพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านเราอยากทำเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ เพราะว่านานๆทีเราทำเนาะ เราไม่ได้ทำทุกวัน เราก็ไม่ได้ใช้บ่อย ถ้าซื้อมาปริมาณก็มันเหลือก็ไม่รู้จะไปใช้อะไรใช่ไหมคะ ส่วนดินตัวเนี้ยเราก็ใช้ปลูกบอนสีอยู่แล้ว นี่นะคะ ก็จะโรยลงไปให้ปิดชิ้นบอนสีให้หมดเลยนะคะ ก็บางๆนะ เอาแค่พอปิดนะคะ ไม่ต้องไปกดอะไรเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตะกร้าตัวเนี้ย เอาไปไว้ในตู้นะ ตู้อบบอนสีนะคะ หรือถ้าใครไม่มีตู้ ก็วางไว้ข้างนอกก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะใช้เวลานานกว่า ถ้าเราเอาไว้ในตู้ ก็จะงอกไวกว่านะคะ ตัวนี้นะ นี่นะคะ ส่วนในตู้เราก็จะมีน้ำอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้เราก็จะไปวางได้เลย ส่วนถ้าใครไม่มีตู้อบ ก็ อาจจะเอาถุงพลาสติกใส่นะคะ เอามาใส่ แล้วก็มัดปากถุงให้มิดชิดนะคะ รดน้ำก่อนนะคะ ที่จะ เอาถุงพลาสติกมาปิดนะคะ ตัวนี้ก็จะ ช่วยได้งอกเร็วเหมือนกัน ตัวนี้พอเมื่อเรา เอาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็วางไว้ใต้สแลมนะคะ อย่าเอาไว้กลางแดดนะ เอาไว้ใต้สแลมหรือไม่ก็ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ได้ค่ะ ให้มีแดดบ้างเล็กน้อยนะคะ ให้มีแสงบ้างนะคะ แต่ไม่ต้อง ไม่ต้องถึงขนาดกลางแจ้งนะคะ ใต้สแลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ เดี๋ยว จบคลิปนี้เราก็จะเอาตัวนี้ไปใส่ตู้อบกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ พามาเพาะชิ้นบอนนะคะ ด้วยวิธีการทำแบบนี้นะคะ เราก็จะ ทำให้ขยายพันธุ์บอนสีได้ง่ายแล้วก็ได้ไวนะคะ แล้วก็ได้ปริมาณเยอะด้วยค่ะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ นี่นะคะ ดินที่เราใช้ ดินตัวนี้เราก็หมัก หมักใบก้ามปูแล้วก็เอามาผสมกับหน้าดินนะคะ ใบก้ามปูสองส่วน หน้าดินหนึ่งส่วนนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ ต่างสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้เราก็แยกหน่อมีจำนวนแบ่งนะคะ เป็นไม้หน่อนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้ศิลานักปราชญ์ก็สามารถโทรมาได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะ เราแบ่งแค่หน่อละร้อยแปดสิบนะ แต่อยู่ในกระถางห้านะคะ หน่อใหญ่แล้วก็ดังนะคะ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ช่องบ้านสวน ศศิภาค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ